ใครข้างอยู่ข้างขวาไปเลยอยู่ข้างขวา
วันนี้มาวัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม
ขวาครั้งนี้
ไปเลย จุดจุดจ้า กุฏิ อ่ามีคนมาปฏิบัติธรรมบางทีก็มาจอดแบบหลายรถตู้เลยค่ะ
ว้าว
เราต้อง
บรรยากาศ
แม่ชีไหมเนี่ย
มีมีค่ะรู้รู้ทางไปอยู่ค่ะ <laughs> อันนี้มาครั้งที่สาม
โอ้มาครั้งที่สามใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้ถ้ามาปฏิบัติอยู่นี่ก็โอ้เย็นดี
ใช่คิดว่าอยากมาเหมือนกันนะคะ
อ่า
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเวลาเข้าพกหรือเปล่า อันนี้คือ ใช่ไหมนะ พระอาจารย์อยู่ไหมโอ้ยใช่ไหม อ้าวไม่อยู่มั้งหรือว่าเวลาเท่าไหร่ อ๋อหมดไปแล้วค่ะเรามาเฉียดนิดเดียว
เวลา เนี่ย
ลืมไปว่าต้องมานี่ก่อนเฉียดไปสองสามนาทีอะค่ะ อ่าพี่ เราลองเข้าไปไหมคะหรือว่าไงคะ
ว่าขอท่านได้ไหมคะ
ต้องไปเข้าถนนข้างอะค่ะ
อืม
มาไม่ทันเฉียดไป ดูสิ <laughs> สองนาทีเองอะ